สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกดแชร์ด้วยนะครับ เป็นพระบ้านๆเป็นหลวงปู่ทวดยอดนิยมหรือพระปิดตาครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับแต่ผมรับประกันให้ครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นปู่ทวดรุ่นลอยน้ำปี02ครับ พี่ดูเนื้อว่านครับ ดูความเก่าครับ ดูหน้าดูตาท่านครับ เนื้อว่านแห้งนะครับ พี่พาไปตั้งหน้ารถได้เลยนะครับ เป็นปี02นะครับ องค์นี้ขอ1,700ครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนัง องค์นี้อาจจะใช้ศึกมาหน่อยนะครับ แต่พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ พี่ดูเนื้อขึ้นจ้ำแดงๆเห็นไหมครับ แล้วพี่ดูความเก่าของเนื้อครับ พี่ดูเป็นเนื้อสำริดนะครับ อาจจะใช้ศึกสักนิดนะครับ ด้านข้างไม่สึกเลยนะครับแต่ว่า เหมือนเขาเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังไว้ครับ พี่ดูครับ อันนี้ช่ออยู่เนี่ยพี่ดูครับ ดูนิ้วท่าน พี่ดูความเก่าครับ องค์นี้ให้โทรสอบถามนะครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตา น่าจะเป็น วัดห้วยจระเข้ครับถ้าพิมพ์แบบนี้นะครับผมว่า แล้วพี่ดูความเก่าครับดูตามซอกความแห้งเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ อาจจะใช้ศึกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าพวกพี่เอาไปใช้พุทธคุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับ พระของผมผมรับประกันให้ทุกองค์นะครับ พี่ดูความเก่าของเนื้อเมฆพัดครับ องค์นี้ขอ1,300ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดพี่ดูองค์นี้นะครับ โคตรเก่าเลยครับ พี่ดูเนื้อโลหะก่อนนะครับ แล้วพี่ดูดินเบ้าในซอกครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านก่อนครับ พี่ดูความเก่าครับ ดูความแห้งครับ พี่เห็นดินเบ้าไหมครับนั่น นี่ดินเบ้าตรงนี้ก็มีนะครับ ยังติดอยู่เลยนะครับ แล้วพี่ดูด้านข้างครับ พี่ดูเนื้อ ดูรอยตะไบครับดูแอ่งครับ แล้วพี่ดูช่อด้านล่างนะครับ ถ้าแบบนี้ไม่แท้แล้วแบบไหนครับ ดูง่ายนะผมว่า พี่ดูช่อครับ พี่ดูเนื้อ องค์นี้ขอ 3,300 ครับ ต่อไปครับ โอ้ย เป็นปี08หัวโตนะครับ หลังหนังสือนะครับแต่องค์นี้เขาใช้ช้ำมาสักนิดนะครับรอยคราบเหือพี่ดูครับ แล้วพี่ดูความเก่าครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ อาจจะใช้ช้ำสักนิดนะครับ พี่ค่อยพาไปล้างเอาเองก็ได้ครับ พี่ดูตัวตัดครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ แล้วพี่ดูขีบปิ้นข้างหลังนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ พี่ดูตัวหนังสือครับ องค์นี้ขอ 2,900 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อนวะนะครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ ดินเบ้ายังติดอยู่เลยนะครับ พี่ดูธรรมชาติของมัน เป็นเนื้อนวะนะครับ องค์นี้โทรสอบถามราคา ต่อไปครับ แป๊บนะครับ เป็นหลวงพ่อน้อยคอน้ำเต้าครับ พี่ดู ดูเนื้อ พี่ดูธรรมชาติพระเก่าครับ ความเก่ามันทำกันไม่ได้ครับ พี่ดูหน้าท่านครับ ดูความเก่าครับ แต่นี่พี่ดูรอยประกบครับ ชัดเจนนะครับ องค์นี้ขอ1,400ครับ ต่อไปครับ พี่เคยเห็นหลวงปู่ทวดนี่ไหมครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ พวกพี่เคยเห็นกันไหมครับ พี่ดูหน้าท่านก่อนนะครับ พี่ดูความเก่าครับนั่นออกเขียวๆอยู่นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเป็นปู่ทวดเนื้อเมฆสิทธิ์ครับ หนึ่งเดียวเลยนะครับแล้วพี่ดูนะออกเขียวๆนะ พี่เห็นไหมครับนั่น แล้วพี่ดูรอยตะไบเขาใช้จนช้ำเลยนะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ พี่เคยเห็นหรือเปล่านี่ผมทั้งชีวิตก็ผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ หายากนะครับ แล้วพี่ดูบัวท่าน แล้วนี่พี่มาดูช่อครับ ยิ่งดูช่อจะอยู่ดูง่ายเลยครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ พี่ดูออกเขียวๆครับ องค์นี้โทรสอบถามราคา สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าพวกพี่ๆสนใจก็ โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ